ในเรื่องราวดีๆ จากควันหลงในเกมยูโรปาลีกที่แมนยูเอาชนะทางเซงเอเตียนไป สามศูนย์ นะครับ คือมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าพอพ็อกบ้าได้ลงแข่งกับทางพี่ชายก็คือฟอร์ลองแตงนะครับแม้ว่าผลจะชนะไป สามศูนย์ สำหรับน้องชาย แต่ว่ามีภาพความประทับใจของครอบครัวป๊อกบานะครับที่มาชมการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะเห็นได้นะครับว่าฟอร์ลองแตงนั้นใส่เสื้อสีเขียวของทางเซงเอเตียนนะครับส่วนป๊อกบาหมายเลขหกนะครับก็มีการพูดคุยกันตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมแล้วก็หลังเกมที่สำคัญคือครอบครัวของป๊อกบานั้นก็มาชมเกมนี้ด้วยนะครับทั้งคุณแม่ญาติพี่น้องต่างๆนะครับที่น่าสนใจคือพอมาชมอย่างคุณแม่เองจะใส่เสื้อที่ลายข้างหนึ่งนะครับเป็นสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกข้างหนึ่งเป็นสีเสื้อของแซงเอเตียเพื่อให้กำลังใจลูกชายทั้งสองคนนั่นเองนะครับ เราติดตามนะครับอีกประมาณสองอาทิตย์วันพุธหน้านะครับทางแมนยูไนเต็ดนั้นจะบุกไปเยือนแซงเอเตียนบ้างแมนยูนั้นได้เปรียบนะครับชนะมา สามศูนย์ แต่ว่าเกมฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ